นี่เรามาเล่นเป็นเอเจนซี่ที่ห้ากันนั่นเอง
สามก่อนทุกแกอูชี
ค่ะ
แกอูชี
ไปไปปราบไททันกัน
แกอูชีแปลยอครับ
ยูฮ
ยูอเป็นภาษาเชจูครับ จะต้องจับจารีโดม
ยูฮูเย่ นี่
จารีโดม
ไททันมาอยู่ไหนอะไรเนี่ย
เป็นเหยื่อที่ดึงดูดได้มากที่สุดเลย อาจีอาจี อืม ย้ายที่สถานที่ตอนนี้
นะ อึ๊บ
ถ้ามีเหยื่อมากโอกาสจับปลาใหญ่ก็มากขึ้น
แก๊ส
สิ่งสำคัญตอนนี้จึงเป็นจารีโดม
ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ
กัปตันใช้ประสบการณ์ย้ายที่จับปลาค่ะ
ฮึบ
คราวนี้จะต้องสำเร็จให้จนได้อย่างแน่นอนที่สุดเลยค่ะ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
โอ้ เครื่องค้นหาปลาเสียงดังขึ้นค่ะ
เฮ้ย
ฝูงจารีโดมปรากฏตัวขึ้น
ไม่เอเลนโดนจับไม่ไม่งำโดนกินแล้ว
ตอนนี้ฮันเตอร์เริ่มยุ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้ยตอนนี้ยุงกัดมากเลย ตอนนี้ยุงกัดอะพี่อยู่ในบ้านนะฮะ
อีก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 
ก่อนอัดคลิปพี่
มาแล้วมาแล้ว
พี่ตบยุงไปได้ตัวหนึ่ง
มาแล้วเร็ว ตอนที่จารีโดมลอยผ่านอวน จะพลาดช่วงเวลานี้ไปไม่ได้ และครั้งนี้ก็เกิดอะไรขึ้น
ยุงกัดตุ่มเจ็บเต็มตัวเลยเนี่ย
จารีโดมจะถูกจับไหม โอ้เห็นไหมครับ โอ้ยจะจับได้ไหมเนี่ย ฮะ
ทำไมกินมันแหลกจังเบย
รู้สึกดีเป็นอย่างมากครับ
อืม
สีหน้าของฮันเตอร์นั้นดูสดใส ดูเหมือนว่าจะจับได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ
จับจารีโดมได้เยอะมากเลย
เขาบอกว่าจับได้เยอะค่ะ
งั้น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  ยูฮู
ไหนไหนไหนไข่ตรงไหนอะไม่เห็นเลย ไหนเนี่ย ฮะ โอ้โอ้โห
เออขอโทษด้วยนะครับที่บางครั้งอ่ะ
ยอดจริงๆเลยค่ะ
เออมันจะปิดโดยที่พี่ไม่ได้ละเออมันจะ
ครั้งแรกในชีวิตที่เห็นจารีโดมมากขนาดนี้
จบโดยที่พี่ไม่ได้ลาเพราะว่าเมนพี่เต็ม
จารีโดมเยอะจนอวนแทบขาดเลยล่ะค่ะ
เต็มนั่นเอง มันก็เลยหยุดเองอะ
อ่ะขึ้นมา
ว้าวตักเท่าไหร่ก็ไม่หมด
ขอโทษด้วยครับ
เซนส์ของกัปตันอียูซูนั้นเยี่ยมยอดจริงๆค่ะ
ก็เลยไม่ได้
นี่คือ point ครับ
บอก ก็เลยยังไม่
นี่คือ point
ไม่ไม่รู้ไงไม่ทันได้ตั้งตัวก็เลยไม่ได้สวัสดีครับขอโทษด้วยนะครับ
ทำให้เรารู้จัก ถึงความช่ำชองของกัปตัน
พอดีเมนมันเต็มมา
ครับไม่อยากพูดมากเจ็บคอ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ความช่ำชอง ความช่ำชองจากประสบการณ์นั่นเองค่ะ
ถ้าคลิปนี้เป็น เป็นเหมือนเดิมก็ขอโทษด้วยนะครับ
ด้วยเหตุนี้จึงจับเหยื่อได้เต็มกระชัง
ต้องรอดูก่อน
ยิ่งมีเหยื่อเยอะยิ่งจับปลาใหญ่ได้มากค่ะ
ตอนนี้พี่ก็ฆ่าไททันไม่ได้เลยสักตัว โดนกิน
ครั้งแรกของ Essence พลังซักเข้มข้น พร้อมปรับผ้านุ่มในถุงเดียว ใหม่ Essence Expert Care พลังซักสะอาด พลังนุ่มหอม
กลิ่นอะไรไหม้อะ
ช่วยลดกลิ่นอับสะอาด หอมหอม
กลิ่นเหมือนถ่าน
ถุงเดียวจบต้อง บี เอส ซี Essence
ย่ากลิ่นไหม้อะไรครับ กลิ่นไหม้เลยเหรอครับย่าได้ยินได้กลิ่นปะ
ย่าจุดไอ้นั่น
จุดแล้วครับ
จุดธูปกันยุง
อ๋อ
ในไว้ในห้องน้ำ
อ๋อย่าย่าน้องบอกว่าคันย่าบอกเออน้องบอกว่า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 โดนยุงกัดย่าก็เลยจุดเหรอ อืม แต่น้องแต่น้องตบยุงไปได้ตัวหนึ่งนะ อืมสักตัวหนึ่งแล้ว
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมันต้องมีรังแคมัน
สักตัวหนึ่งแล้วสักตัวหนึ่งแล้ว ขอตัวที่สอง
Head and Shoulders ที่ช่วยขจัดรังแคมันอย่างมีประสิทธิภาพให้คุณมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ ไม่ตายวะอุ้ยเหมือนอะ โอ้โหเพื่อนเอาไปแล้ว เพื่อน เพื่อนเออจัดการไปแล้วว่าเพื่อน ไม่เป็นไรทุกคน ไปแล้ว ปิ้ว
ครั้งแรกของศรีจันทร์กับสกินแคร์ใหม่
ปิ้ว โอ้โห
จีจี
ขึ้นมาสูงเลย
ให้ผิวดูฉ่ำนาน เจ็ดสิบสองชั่วโมง
แล้วเกาะอะไรขึ้นมาคือแก๊สขึ้นมาหรือเปล่า
Skin Series มีแบบซองแค่ สี่สิบเก้า บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
ทั้งหมดเก้าวันเริ่มกันเลยไหม เอนชัวอาหารสูตรครบถ้วน
จอกมันออกกำแพงได้หรือเปล่าเนี่ย
มีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อและยังมีวิตามินและแร่ธาตุอีกหลากหลายเพราะทุกก้าวที่ไปต่อ
อยากออกมากเลยจริงๆอ่ะ อืมพี่เคยออกไปแล้วแหละมันออกได้
เอนชัว
คน
ครีมโทนัสมีตัวยาพอลนัทเทคที่รักษาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุตคันตามนิ้วมือนิ้วเท้าคันในร่มผ้ากลากเกลื่อนเชื้อราบนหนังศีรษะ
อืม เดี๋ยวจัดการไททันตัวนี้ ก่อน
ปกป้องคนที่คุณรักจากแมลงพาหะของโรคร้ายชิลท็อกซ์กำจัดแมลงสาบพาหะโรคท้องร่วงยุงลายพาหะไข้เลือดออกพิเศษ
อืม เปลวเลย อุ๊ย
หกสิบเก้า บาทวันนี้ถึง
ไป
สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการ
แขนมันขาดอยู่แล้วทุกคน แขนขาดเพราะโดนใครตัดแขนไปไหมล่ะ ซึ่งไม่ใช่พี่เพราะพี่ไม่ทันได้ตัดตัดแขนมัน อือส่วนใหญ่พี่จะตัดแต่ตาแล้วก็พี่จะฟันตาแล้วก็คอ ส่วนใหญ่อะไม่ค่อยจะได้ตัดแขนเท่าไหร่นะเพราะตัดแขน
แบ่งปัน เพื่อกันและกัน
นี่ตัวที่สาม เดี๋ยวขอ อีกสองตัวจะปิดคลิปแล้วครับ